ทำไงล่ะยาย
ฟัน ฟัน อันนี้มันพอดีไม่ต้องฟัน ฟันแค่นี้
ก็คือถ้ากับว่าฟันในนี่มันอ่อน
ได้ฟันเนี่ยมันถึงอ่อนอันนั้น
แล้วก็ฟันยอด
อันนั้นไม่ต้องฟันฟันนี้
โอ้นี่เลยเหรอ
อันนั้นแหละ เออนั่นแหละ
อ๋อไอ้นี่มันกินไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ พอพอ
แล้วนี่ไม่ต้องแก้เหรอต้มอย่างนี้เลย
พอ รวมยังไงเดี๋ยวไปล่างไปล่างก่อน
อ๋อ
อันนี้ก็อ่อนนะนี่
ก็ใส่หม้อ
ฟันนิดเดียวนี่แล้วก็ฟันปลาย
ไอ้นี่มันกินไม่ได้เหรอมันอ่อนอยู่นะ
ได้เอานิดเดียวนี่น่ะ ดินเนี่ยเออน่ะพอฟันปลายที่นี่ โอ้ยอีกเออ
นี่
อืม นั่นแหละอือ
แล้วไอ้แบบถ้าเป็นแบบนี้ล่ะไอ้กรณีที่เป็นคะแนน
แบบแบบนี้ก็ มันแก่แล้วก็หักออกนี่ดิเอาไปปลายโอ้ยมันกินได้ไหมล่ะลูกทำไมมันน้อยแท้เออน่ะ อันนี้ก็แก่เอาแค่นี้ แต่ฟันดีๆก็พอกินได้นะ อ่านั่นแหละ ไปอีก
ใช้ได้เนาะ
โอ้ไปบอกได้มันก็ไม่มีอะไรแล้ว ดิน เอออันนี้ไม่ต้องไม่ต้องอันนี้เดี๋ยว เออนะ อ่าฟันปลาย ถ้ามันติดหลายแล้วก็เอาออกแล้วนี่เอาออกอันเดียวนี่ มันข้าเปียกมันหวานนี่เอาแค่นี้นี่สวย
ทำไมต้มคาเปลือกแล้วมันถึงหวานล่ะแม่
หวานอ่ะนี่ก็ฟันแค่นี้
เปลือกมันทำให้หวานเหรอ
อืมอ่ะนี่ แค่นี้ เออนั่นแหละ ฟันตรงนั้นเลยเออนะ โอ้ย
อุ้ยเนื้ออย่างไร
อ่อน
มันอ่อนนะเนี่ย
ไปมากพูด
อืม
เอาแล้วแหละพอ
เสียดาย กินไม่ได้เหรอ
อืมพอแล้ว
อ้าว
พอ
ไม่ได้หรอกมันแข็ง
แข็ง เอาแค่นี้นี่เออ เออ เออเอาเอาออกกลับนึง เออเนี่ย เดี๋ยวไปล้างน้ำก็ออก
เอาหมาหมาตีกัน
กลับเดี๋ยวก็พอเลยมั้งเนี่ย เออนี่เอาตรงนี้ให้ดูตรงนี้มัน อ่ะ เออ อันนี้ขอนุ่นนี่ หมดแล้วแต่เขาจะให้เอาหมูนั่นออกให้หมดเลย
เอากระแหนงออกทิ้งเลยลูก
อืมจับหอยหมดเลยลูก
นั่นน่ะ เออเอาออกมาเลย
ได้ดูสะอาดตาเออนั่นแหละ มีดก็ได้นะยาว่ะทำไปยอมันไม่ดีน่ะ มีดบาง
ไม่ต้องฟันลึกหรอกลูกเอาแค่ตื้นๆก็ได้เดี๋ยวเอาดินใส่ มันจะได้ขึ้นให้กินใหม่อีก
ดูหินดาลูกดูหินดาเออเนี่ย โอ้โห อ่อนเลยพอดีเลยไม่ต้องฟัน นี่ดูตรงนี้มันนี่เอาตรงนี้นี่
เก็บเล็บ
เออ นั่นแหละ เอานิดนึงก็ได้ดูสวยงาม นิดเดียวเนี่ยพออ่อน
อืม
นี่ก็กงนี่พอดีนี่ นี่อ่อน
<laughs> แม่คือรู้ว่าในแก่ในอ่อน
อ้าวก็ทำกินมาเชี่ยเท่าตายเลยรู้ไหม
<laughs> จะเท่าตายแล้ว
<laughs> นั่นแหละนะพอดีเลยสวยเลย ทำลูกดูลูกกินมากินกี่เท่าตายแล้วก็รู้เลยแหละวิธีนี่ก็นิดเดียวนี่ เออเออเนี่ยอ่า สวย
หนูเหรอ
สวยทั้งคนสวยทั้งหน่อไม้นั่นแหละ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวจะใส่หม้อไม่ได้เออเนี่ย อืม อันนี้ก็ไม่ต้องฟันฟันจะปลายโอ้ยนี่ได้จะปลายมัน อืม
มันหนอหน่อยอยู่อันนั้นน่ะ
อืม
อันนี้ต้องเอาอันนี้ออก
เอาออกสิ
อันนี้มันแข็งไหม
ไม่แข็งหรอก แล้วต้มแล้วเองกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินก็ได้เลย อันนี้ไม่ต้องเอาแต่ปลาย โอ้ยเกินแตนเกิน
โอ้โหอันนี้แก่ใช่ไหม
แกเอาแค่นี้ฟันแค่นี้เลย
อืม
อ่ะ ใส่แต่ปลายมันมือนี่ ตัดปลายพูด